เฮ้ย
อืม อยู่ข้างบ้าน อ้าว
ยังไงเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้เงาแวบ
เออกูก็เห็นอยู่ ไอ้น้องหน้าต่างใช่ไหม
ๆอืม
<laughs> กูกูก็เห็นเหมือนมึงเลยเพื่อน มอนมอนมันมาแล้วมอนเพื่อนมอน <laughs> กูวิ่งออกมาเลยกูวิ่งออกมาแล้ว
ไม่กูฉายไฟไม่ได้วะ
โดนอะไรทับไว้หรือเปล่า
มันไม่มันมันมันขึ้นไม่ให้ฉายอ่ะมันกดไม่ได้อะมันบั๊กเหรอวะทำไมมันเดินสไลด์หน้าต่างอยู่วะ
หลุดเหรอ
ผีหลุดมั้ง
ใช่เหรออ้าว
เออ เฮ้ยผีวับได้
อุ้ย อะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เนี่ยสัญญาณ
คือใครเน็ตไม่ดีป่ะวะ
สัญญาณขาดหาย
เออใช่ไหมว่ามันต้องมีคนเน็ตไม่ดีอ่ะ
ได้ไงเนี่ยเนี่ยเป็นบอทไปแล้วอ่ะ
เรียบร้อย โดนเนียมาสเตอร์จุกเข้าไป
มาตะเจียก เชี่ยแม่งส่ง ไอ้มอนเอาวิ ป่ากลางเลยเฮีย ไปแล้วครับไปแล้วครับ
รอมาหากูป่ะเนี่ย
เปล่าไม่ได้ล่อเลย เออ ไม่นะกูโดน
เรียกกูไปแล้วไอ้เฮีย
ไม่ <laughs> เนี่ยกูไปซะแล้ว เอลูดี้เร็วๆเอลูดี้
I'm over here, guys.
เชี่ยหายแล้วเอลูดี้อยู่ในประตู เอาไงดี มึงต้องล่อผีโอ้โหสามทหารเสือไอ้สัส ไอ้มันโดนล่อแล้วไปไปมอนมอนไปเลยไปเลยไปเลยเอลูดี้ช่วยกูแล้วไปอีกประตูนึงอ่ะของมึงอ่ะ อยู่ตรงข้ามกันเลยประตูอ่ะไอ้เชี่ยมัน summon มาเป็นทหารเงาอะไรเชี่ยทรงจินอูไอ้สัส แม่ง แม่ง summon ทหารมาเป็นทรงจินอูอะไรเชี่ย
ไม่ชอบเลยอะ สู้ยากอ่ะไม่ค่อยชอบเลยตัวไอ้เฮียเนี่ยแม่งบอดกูไม่คุยกับใครนะบอดกูไปดีกว่า
<laughs> บอดกูแบบ
ชุดพี่เขาเปื้อนเลือดเลยอะ
ไม่เขาไม่อาบน้ำเฉยๆ
วาร์ปได้ด้วยไอ้สัตว์เน็ตปิงงี้
<laughs>
กูว่าไอ้ที่มันยืนมันยืนเอ่อเดินหน้าถูหน้าต่างอยู่ไอ้ยกูว่ายืนจ้องแม่งสักพักแม่งหายไปเลย
สักพักโผล่มาหลังมึง
เออไอ้ช็อตที่วิ่งอ่ะไอ้กูจำได้ว่ามันอยู่กับพวกมึงไงกูก็เลยวิ่งมาอีกทางนึงไอ้เฮียแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้
<laughs>
กูเลยงงไอ้เฮียมันแซงกูมาเมื่อไหร่วะ
มึงอันนี้เปล่าโดนคิงคิมสันเข้าไป
<laughs>
โดนคิงคิมสันเข้าไป
จริง
ตื้อตื้อ
โดนตัดเวลา
เออแบบเออเออ
เครื่องสี่ปะ เครื่องสาม
อุ้ย How Master เฮ้ย เฮ้ย ยังไงพี่ยังไง ยังไงพี่ <laughs> เฮ้ย ใครมันใครมัน
เออ
สิ่งนักสู้ไอ้เหี้ย
สโมกอะ สโมกโคตรใหญ่
สิ่งนักสู้ไอ้เหี้ยสองสโมกแล้วมั้งล่ะเฮ้ยเราเจ๊ไม่ไปที่อื่นหน่อยเหรอ map แม่งกว้างตั้งร้อยเอเคอร์เจ๊แม่ง ทิ้งหนึ่งส่วนสี่ของ map ขึ้นไป ไม่เอานะพี่ไม่เอานะ
เอ้ยถ้าโดนงับยังดึงไม้ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้
ตอนแรกกูว่า ตอนแรกว่ากูชิบหายแล้ว
ชุก
มันวิ่งไปโซนมันวิ่งไปโซนร้อยเอเคอร์
ร้อยเอเคอร์
กูเล่นฝั่งร้อยเอเคอร์ไม่ได้
ทำไมอ่ะเจ้าถิ่นคุมเยอะอะดิอ่านั่นเอา
มันไม่มีเนิน
<laughs>
ฝั่งร้อยเอเคอร์มันไม่มีเนินให้เล่น
มึง มึงมึงกระโดดเอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ดิ
<laughs> แบบ แบบกระโดดดึงอ่ะแล้วก็ balance ทำงานนะเพื่อน
อยู่ประตูอีกบานหนึ่งอะ
มานี่ไอมอนกูอยู่หลังมึง เฮ้ย warp warp <laughs> คิงคิมสัน ไปเลยเพื่อนไปเลยมาเดี๋ยวกูบังมึงให้ไอ้นั่นมันติดทนทานอยู่ละ เฮ้ยไอหมอมึงโดนหมางับทีนี่ไม่ไม่ขับเลยเว้ย
<laughs>
<laughs> อยู่ดีๆแม่ง
ทำมาตั้งนานไอ้เหี้ย
แม่งโดนงับแล้วดึงเข้าไปตัวอะไรอีกวะ อัศวินเหรอ
ไม่หาใช่อัศวินเราต้องมานี่แล้ว
มันจะต้องตัดเวลาแล้วอะ เฮ้ยอัศวินจริงไอ้มอน
ไม่ใช่ไหนไหนแต่เป็นไหนก่อน
พวกมึงอยู่กันตรงนี้เหรอ
แล้วมันก็ยังเลือกที่จะไล่มึง
แน่ตามรอยกูไม่เจอแล้วไอ้เหี้ย
เพื่อนมันหันหน้าเข้ากำแพงตลอดเลยโอ้ เมื่อกี้กูฉายได้นะแต่มันหันหน้าเข้ากำแพงกูไม่ฉาย
ไม่ฆาตกรมันเลือกทางได้ไอ้มอน อันนี้ไม่เกี่ยวกับเพื่อนเลย เฮ้ยแล้วมันไล่กูเฉยเลยเหี้ย เออ บายพักผู้อ่ะ ไอ้สัส เปิดตู้ดูออร่าเหรอพี่
ประตูดูเฉย
<laughs> ล้มไหนอ่ะนู่นเลยเหรอ
ๆไปเสร็จเลยอย่างเงี้ยเสร็จเสร็จแน่นอน
ถ้าแม่งเฝ้าอ่ะนะเพื่อนนะ
อืมมันวิ่งมาไม่ทันหรอก
<laughs> ไอ้เหี้ยวิ่งมาไม่ทันด้วยนะยังกูอยากชอบเลย เอ้ย
มันวิ่ง
มันมันเดินมาหรือเปล่าไอ้มันเหมือนมันเดินมานะเพื่อน
น่าจะเสร็จนะ
ต้องแข็งต้องแข็ง เฮ้ยมอน <laughs> คิงคิมสารใส่กูอีกแล้วว่ะไอ้เหี้ย นี่ไงนี่ประตูตรงนี้มันเปิดไอ้มอนมันดิทางนี้ก็ได้นะ ไปบอลบอลไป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  เพื่อนมันหลุดตะขอเพื่อนมันหลุดตะขอ มันเห็นกูป่ะกูกำลังเปิดประตูอยู่ เดี๋ยวกูไปช่วยมึงแล้วมึงวิ่งมาประตูนี้โอเคป่ะ เปิดเลย
จับจังหวะให้ดี
มันอยู่ไหนอะ อ๋อเห็นละ
รอรอมันไอ้นี่ก็ได้รอมันปักดาบอะ ไป
ไปบอลประตู ไปประตูไปไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย เดี๋ยวกูรับเองเดี๋ยวกูรับเองวิ่งไปเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
นี่จูพี่อ้วนทีนึง
ไปแล้วบาย ไปแล้วบาย
ปักปุ๊บกูหลุดเลย
ปักปุ๊บหลุดเลยนี่คิงคิมสันนี่เหี้ย มอนมอนมันมาแล้วมอนเพื่อนมอน เชี่ยแม่งส่ง ไอ้มอนเอาวิ